เบื่อกันไหมล่ะครับที่ต้องดู YouTube ฟังเพลงเพลินๆผ่าน YouTube แต่ดันติดโฆษณาคั่น ผมขอแนะนำ Panda Store Premium ตัวช่วยที่จะทำให้คุณไม่ต้องโดนขัดจังหวะ ด้วยโฆษณาคั่นระหว่างชมและฟังเพลงผ่าน YouTube แบบเพลินๆ นอกจากนี้ Panda Store Premium ยังมีบริการ Netflix Viu Premium แอปสตรีมมิ่งดูหนัง และซีรีส์ชื่อดังที่จ่ายในราคาสุดคุ้ม ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 89 บาทสำหรับ Netflix ในส่วนของ Viu Premium ตอนนี้ทาง Panda Store Premium นั้นกำลังจัดโปรโมชั่นราคาสุดจึ้งจ่ายเพียง 14 บาท ก็ได้รับบริการ YouTube Premium YouTube Music และ Viu ครบจบในที่เดียว ในส่วนรายปีมีแบบเหมาจ่าย 2 ปีเพียง 199 บาทเท่านั้นฮะ ถ้าใครสนใจสอบถามบริการสุดคุ้มของ Panda Store Premium ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ แอดตามที่ผมใส่ไว้ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ผ่านหน้าจอได้เลยครับ นอกจากนี้หากแคปหน้าจอแล้วแจ้งแอดมินว่ามาจากช่อง ChampiOnOK Channel จะเพิ่มการใช้งานบริการของ Panda Store Premium ขึ้นอีก 3 วันฟรีๆจากโปรโมชั่นที่สั่งซื้อบริการสุดคุ้มแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วครับ นอกจาก Panda Store Premium จบสิ่งที่น่าสนใจแล้วไปรับชมเรื่องราวสรุปเนื้อหาสปอยซีรีส์กันได้เลยครับ ผู้คุมแยกเข้าห้องพักของแต่ละคน ซึ่งระหว่างที่โนอึนใช้ปืนไรเฟิลยิงผู้เล่นอยู่ เธอเห็นคยองซอกก็เข้าร่วมเล่นเกมนี้เพื่อหาเงินไปรักษาลูกสาวที่ป่วยด้วย ในที่สุดก็ถึงเวลาเข้านอนกันแล้ว อินโฮมาคุยกับพระเอกและขอโทษกับสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้ ส่วนพระเอกก็ขอโทษเช่นกันที่ใส่อารมณ์ไป อินโฮเล่าเรื่องที่ตัวเองนั้นทำไมถึงมาอยู่ในเกม เขาเล่าว่าภรรยาของเขาป่วย และเขาเนี่ยต้องมาหาเงินไปใช้หนี้เพื่อรักษาภรรยาที่ป่วยหนักอยู่ด้วย ซึ่งเรื่องราวที่เล่าของอินโฮนั้นเหมือนกับลุงโออิลนัมในภาคแรกที่แฝงตัวมาในเกม แล้วก็เล่าให้กับพระเอกฟังแบบเป๊ะๆเลยล่ะครับ และเขาก็บีบน้ำตาแสดงละครอย่างสมจริงเลยทีเดียวครับไอ้เจ้าฟอนต์แมนเนี่ย โดยพระเอกก็กลับไม่เอะใจเลยสักนิดเลยนะครับ เมื่อพระเอกฟังเรื่องเล่าของอินโฮเขาจึงใจอ่อน และเข้าใจที่อินโฮนั้นต้องเลือกเล่นเกมต่อ แต่พระเอกก็ขอให้อินโฮนั้นเลือกโหวตเลิกเล่นเกมในการโหวตครั้งหน้าครับ ซึ่งอินโฮก็รับปากว่าเขาจะทำตามที่พระเอกบอกทุกๆอย่างครับ ทางด้านพวกผู้คุมพวกเขาได้เอาร่างไปให้หมอที่จ้างมาผ่าตัด ซึ่งหมอบอกว่าร่างหลายๆร่างของผู้เล่นที่มาส่งมาให้เนี่ยล้วนตายสนิททั้งหมด และอวัยวะที่นำไปขายต่อได้จึงไม่ค่อยมี มีเพียงแค่ลูกตาอย่างเดียวที่ใช้ขายได้ พวกเขาเริ่มหาคนที่ทำการยิงหน้าผากของผู้เล่นซ้ำให้ตายสนิทจนกระทั่งพวกเขาก็รู้แล้วล่ะครับว่าคือใคร ผู้คุมที่เป็นรองจากฟอนต์แมนได้เรียกให้โนอึนนั้นไปหาที่ห้องควบคุม ซึ่งสาเหตุที่เรียกมานั้นเพราะเขารู้แล้วล่ะครับว่า คนที่ทำให้ร่างกายของผู้เล่นนั้นตายสนิทด้วยการยิงซ้ำที่หัวนั่นก็คือโนอึนนั่นเอง รองผู้คุมบอกว่าถ้าหากไม่ช่วยเรื่องนำอวัยวะผู้เล่นไปขายเนี่ยก็อย่ามาขัดขวาง ใช่ฮะรองหัวหน้าเนี่ยก็มีส่วนรู้เห็นในการทุจริตค้าขายอวัยวะของผู้เล่นด้วย โนอึนอ้างว่าเธอก็แค่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ต้นมาก็เท่านั้นเอง รองหัวหน้าผู้คุมบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโนอึนนั้นจะรอดชีวิตมาจากเกาหลีเหนือมาเกาหลีใต้ได้ และจัดการคนมากมายและอพยพมาที่นี่ได้ และใช่ครับ รองผู้คุมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับโนอึนมาก่อน จึงได้ส่งคนไปเชิญให้โนอึนนั้นเข้าร่วมเป็นผู้คุมในเกมด้วย รองผู้คุมเน้นย้ำเตือนให้โนอึนนั้นห้ามฆ่าผู้เล่นให้ตายสนิทโดยเด็ดขาด แต่โนอึนก็ยังยืนยันหนักแน่นว่า เธอนั้นจะทำตามหน้าที่และกฎของเกม จากนั้นเธอก็เดินออกจากห้องควบคุมไป รองผู้คุมได้แต่โมโหที่โนอึนนั้นไม่ยอมเชื่อฟังเขาครับ หลังจากสายสืบจุนโฮไม่สามารถติดตามพระเอกได้ เขาก็มาขอร้องให้ผู้กำกับและหัวหน้าของเขาให้เรียกกำลังเสริมเพื่อตามหาเกาะ แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน และพวกเขาก็ยังหาว่าสายสืบจุนโฮเนี่ยยังเป็นบ้าไม่หายจากภาคแรก กลับมากันที่เกมกันต่อ ผู้เล่นทุกคนเลือกเชื่อพระเอกและทำตามที่พระเอกบอกในเกมที่2นั่นก็คือเกมแกะน้ำตาล ผู้เล่นทุกคนเลือกสามเหลี่ยมกันหมดเพราะคิดว่ามันง่ายที่สุด พระเอกได้เข้าไปเปิดกล่องเกมแกะน้ำตาลแล้วล่ะครับ และพบว่าสามเหลี่ยมในเกมนั้นมันค่อนข้างแตกต่างออกไปจากคราวก่อน นั่นจึงทำให้ผู้เล่นทุกคนนั้นเห็นปุ๊บก็โวยวายกันทันที และโทษว่าเป็นความผิดของพระเอกที่ให้เลือกสามเหลี่ยม ปรากฏว่าที่ผมเล่าไปเมื่อครู่นี้เป็นเพียงความฝันของพระเอกขณะหลับอยู่นั่นเอง พระเอกตื่นขึ้นมาแล้วล่ะครับ และเกมที่2ก็กำลังจะเริ่มขึ้น ผู้ประกาศของเกมได้ประกาศว่าให้ผู้เล่นทุกคนนั้นไปฮอถัดไปเพื่อเล่นเกมที่2 ผู้เล่นทุกคนเดินไปฮอที่2อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทว่าเกมนั้นไม่ใช่เกมแกะน้ำตาลฮะ ลุงเบอร์ร้อยน่ารำคาญบอกว่านี่มันไม่ใช่เกมแกะน้ำตาลตามที่พระเอกบอก ไหนบอกว่าพระเอกเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไง ไม่เหมือนที่พระเอกบอกเลยสักนิด ลุงเบอร์ร้อยได้แต่หัวเราะใส่พระเอกที่มาโกหกพวกเขา อินโฮเนี่ยก็ได้มาไล่ลุงเบอร์ร้อยไปแล้วล่ะครับ สรุปว่าเกมนี้ผู้ประกาศก็สั่งให้ผู้เล่นนั้นจับกลุ่มกัน5คนเพื่อเล่นเกม โดยผู้เล่นก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าจะเล่นเกมอะไร พวกเขาก็จับกลุ่มกันไปก่อนนะ แน่นอนว่าพระเอกก็จับกลุ่มกับอินโฮจองแบผู้เล่นหมายเลข388ที่สนิทกันเมื่อวานนี้ และได้น้องผู้หญิงที่กำลังท้องอยู่มาอีกคน ซึ่งเธอก็ใช้หมายเลข 222 อีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองครับก็คือกลุ่มที่มีสาวประเภท2หรือผมจะเรียกว่าทีมออนนี่หรือว่าออนนี่แล้วกันนะครับออนนี่เนี่ยได้จับกลุ่มกับผู้เล่นหมายเลข7และหมายเลข149ซึ่งเป็นคู่แม่ลูกกันครับและอีกคนก็เป็นผู้หญิงขี้กลัวขี้กลัวคนหนึ่งฮะหมายเลข95และคนสุดท้ายในกลุ่มของออนนี่ก็คือผู้เล่นหมายเลข44ที่มีลักษณะท่าทางเหมือนกับร่างทรงส่วนกลุ่มของธานอสก็มีชายคนหนึ่งที่ดูขี้กลัวเหมือนกันก็คือหมายเลข125และผู้หญิงออกทอมๆหมายเลข380และสมุนข้างไข่ของธานอสอีก2คนและเกมที่2นี้ก็แตกต่างจากภาคแรกอย่างสิ้นเชิง เกมนี้ต้องอาศัยทักษะการร่วมเล่นกันเป็นทีม โดยจะมีเวลา 5 นาทีให้ผู้เล่นเล่นเกมย่อยต่างๆให้ผ่านภายใน 5 นาที หากเกินเวลาก็จะถูกยิงตาย และที่สำคัญก็คือต้องอาศัยความสามัคคีกันอย่างหนัก เพราะทุกๆคนนั้นจะต้องเล่นเกม3ขาในขณะที่เล่นเกมย่อยต่างๆไปด้วย เกมย่อยเกมแรกนั่นก็คือเกมพลิกตักจี เกมที่2นั่นก็คือเกมโยนหินให้ล้ม เกมที่3ก็คือเกมหมากเก็บ เกมที่4ก็คือหมุนลูกข่างโบราณ และเกมสุดท้ายก็คือเกมที่5ฮะ ก็คือเดาะลูกเจกี ซึ่งต้องเดาะไอ้เจ้าลูกเจกีเนี้ยเป็นจำนวน5ครั้งนะครับ จึงจะผ่าน และแล้วกลุ่มแรกก็เริ่มขึ้น พวกที่เล่นทีหลังก็ได้จับตามองจุดอ่อนและจุดแข็งต่างๆของเกม ซึ่งกลุ่มแรกที่เริ่มเล่นนั้นก็จะแบ่งออกเป็น2ทีม โดยสรุปว่าทั้ง2ทีมที่เล่นลงไปในกลุ่มแรกเนี่ยก็ไม่ผ่านเลยสักทีมและถูกฆ่าตายกันหมด และเมื่อเคลียร์สนามกันเสร็จกลุ่มที่2ก็จะเริ่มเกมแล้วล่ะครับ โดยกลุ่มที่2นั้นเป็นกลุ่มของออนนี่นั่นเอง ออนนี่ได้บอกเด็กขี้ขลาดเบอร์ 95 ว่าให้ทำอย่างเต็มที่และบอกคนในทีมนั้นให้ตั้งใจเล่นด้วยเช่นกัน และแล้วเกมก็เริ่มขึ้น เด็กขี้ขลาดหมายเลข 95 กว่าจะโยนตักกีให้ผ่านไปได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยละครับแต่สุดท้ายก็ผ่านมันมาได้และเกมที่ 2 ก็คือเกมโยนหินก็คือหมายเลข7เป็นคนเล่นนะฮะซึ่งทุกคนใจเย็นกันอย่างมากและช่วยกันอย่างดีจึงทำให้เกมโยนหินผ่านไปได้ด้วยเวลาที่รักษาไว้ได้อย่างโอเคเลยทีเดียวเกมที่ 3 เกมหมากเก็บเป็นแม่ของหมายเลข7นะครับเธอเนี่ยอาจจะโลกนิดหน่อยและพลาดหนึ่งครั้งทว่าลูกชายก็ปลุกใจแม่ของเขาว่าแม่เป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงที่แกร่งเป็นผู้หญิงที่ผ่านสามีหรือพ่อของเขาที่นอกใจมาได้สุดท้ายแล้วแม่ของหมายเลข7ก็เล่นเกมหมากเก็บและผ่านไปได้ด้วยเวลาสวยๆเลยล่ะครับทว่าก็มาติดตรงเกมที่4เนี่ยใช้เวลามากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งเป็นเกมหมุนลูกข่างโบราณซึ่งเป็นแม่หมอร่างทรงคนนี้เป็นคนเล่นนะฮะแม่หมอทำพลาดหลายครั้งมากจนออนนี่เนี่ยหัวร้อนจัดตบเข้าให้และบอกให้ตั้งสติสุดท้ายแล้วแม่หมอก็สามารถทำให้ลูกข่างนั้นหมุนจนได้ครับและแล้วก็มาถึงเกมย่อยเกมสุดท้ายซึ่งเป็นเกมที่ออนนี่จะเล่นเองนั่นเองครับโดยเกมนี้จะเป็นการเดาะลูกเจกีให้ผ่าน5ครั้งผู้เล่นคนอื่นๆรอบๆสนามเชียร์ออนนี่กันอย่างสุดกำลังออนนี่ขอให้ทุกๆคนนั้นไม่ให้มองเธอขณะเดาะเจกีและแล้วออนนี่ก็เดาะเจกีครบ5ครั้งในคราวเดียวจากนั้นกลุ่มของออนนี่ก็วิ่งเข้าเส้นชัยในเวลาที่กำหนดแบบพอดิบพอดีเลยล่ะครับจึงทำให้นั่นเป็นกลุ่มแรกที่ผ่านและทำให้ผู้เล่นทุกๆคนที่ร่วมเล่นเกม Squid Game เนี้ยต่างดีใจกันมากกับชัยชนะครั้งแรกของผู้เล่นในเกม 2 นี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part ถัดมาของ Squid Game ภาคที่ 2 เป็นยังไงกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลักช่องสำรอง และร่วมสนับสนุนกันได้ด้วย Super Thanks นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ